ถามกันมาเยอะลูกอายุ1เดือนหายใจครืดคราดเป็นจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอสำหรับช่วงของอายุ1เดือนนะคะเด็กหลายๆคนค่ะจะมีภาวะอันนึงเรียกว่าภาวะกรดไหลย้อนไม่ได้เป็นโรคนะคะเป็นภาวะชั่วคราวเฉยๆค่ะและเด็กส่วนใหญ่ด้วยค่ะที่มีภาวะนี้กล่าวกันว่าอาจจะมีมากถึง 50-70% ของทารกแรกเกิดในช่วง1เดือนแรกเลยนะคะสาเหตุมาจากอะไรก็มาจากการที่อาหารหลักที่น้องกินมันก็คือน้ำนมและมันเป็นของเหลวนั่นเองค่ะและหูรูดของกระเพาะอาหารของน้องเขาก็ยังทำงานได้ไม่แข็งแรงนักดังนั้นเมื่อบรรจุไปด้วยนมเต็มกระเพาะเลยนะคะและนอนทันทีค่ะโดยที่อาจจะไม่สามารถที่อุ้มเรอนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะทำให้นมส่วนหนึ่งค่ะพ้นบริเวณของหูรูดขึ้นมานะคะและหลอดอาหารก็จะอยู่ติดกันกับทางเดินหายใจด้วยค่ะทำให้มีนมบางส่วนเข้าไปตรงทางเดินหายใจน้องก็จะหายใจคลืดคราดค่ะส่วนสาเหตุอื่นๆนะคะเจอได้น้อยค่ะอย่างเช่นเรื่องของการแพ้อาหารบางอย่างนะคะซึ่งก็จะทำให้เด็กหายใจคลืดคราดมีน้ำมูกเรื้อรังนะคะและอื่นๆที่เราต้องดูนะคะในห้องนอนของเรามีปริมาณของฝุ่นหรือว่ามลภาวะทางอากาศที่เยอะหรือเปล่าถ้ามีนะคะรีบจัดการค่ะแล้วน้องก็จะอาการดีขึ้นนะคะหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะในการเลี้ยงลูกค่ะสามารถทิ้งคำถามของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วหมอเจินจะตามมาตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะเรามาช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขไปด้วยกันกับดูดูเลิฟนะคะ
Dodolove.